ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงาน AutoThailand เราก็อยู่กับ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับซึ่งตัวนี้จะมีค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคือจะมีราคาเพิ่มกว่ารุ่นปกติ Xpander เดิมเนี่ยอยู่ประมาณ สี่หมื่น บาท เดี๋ยวเราตามไปดูครับว่า ตัว XPANDER CROSS ตัวนี้จะมีอะไรแตกต่างจาก Xpander ธรรมดากันบ้างครับ ครับมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับด้านหน้าของ Mitsubishi Xpander ตัวนี้นะครับตัว Cross ตัวนี้นะครับจะได้รับการปรับเปลี่ยนให้มีความทันสมัยและมีอารมณ์ของความเป็นรถ crossover มากยิ่งขึ้นนะครับเริ่มต้นด้วยกระจังหน้าที่เปลี่ยนใหม่จากตัวเดิมนะครับกระจังหน้าจะทำใหม่ออกแบบใหม่นะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือตัว Dynamic Shield ตัวนี้นะครับจะมีการออกแบบใหม่จะคล้ายๆกับพวก Pajero Sport ตัวใหม่ Triton ตัวใหม่นะครับคือจะเป็นแถบแล้วก็วิ่งลงมาในแนวตั้งนี้ตัวเก่านี่จะออกมาแนวเฉียงๆหน่อยนะครับ ตรงโคมไฟหน้านี้จะเป็น แอล อี ดี หมดแล้วนะครับโดยด้านบนน่าจะเป็นไฟต่ำนะครับตรงกลางเป็นไฟสูงและด้านล่างจะเป็นไฟเลี้ยวซึ่งยังเป็นหลอดอยู่นะครับ สปอตไลท์ตัวนี้ จะเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับแล้วก็ด้านหน้าจะมีชุดแต่งเพิ่มเข้ามาชุดแต่งตัวนี้เพิ่มเข้ามา ทำให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งมองโดยรวมแล้วก็จะดูดูหล่อกว่าตัวเดิมนะครับตัวเดิมตัวเดิมมันจะดูแบบว่าโล้นๆจะไม่มีอะไรมากมายเหมือนเหมือนตัวตัว Cross ตัวนี้นะครับ ครับมากันที่ด้านข้างนะครับจุดความโดดเด่นของตัว XPANDER CROSS ตัวนี้นะครับก็จะมี คิ้วสีดำนะครับรอบคันที่จะเพิ่มความสปอร์ตดุดันในแบบรถ crossover นะครับ ทำให้ดู บึกบึนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ล้อแม็กจะเป็นลายใหม่ รูปแบบใหม่นะครับมาพร้อมกับยางนะครับดันลอปนะครับตัวนี้จะเป็นขอบสิบเจ็ดนะครับ ก็รูปทรงก็ดูสวยงามดีนะครับเป็นสี ดำแล้วก็มีสีเงินนะครับตัดกันนะครับ ล้อหน้าเนี้ย จะมาพร้อมกับดิสเบรกส่วนด้านหลังก็ยังคงเป็นดรัมเบรกเหมือนเดิมนะครับ มาที่ด้านท้ายของ XPANDER CROSS นะครับจุดแรกที่ชัดเจนก็คือชื่อเขานะครับ แต่เดิมนี่จะมีแค่นี้นะครับ อันใหม่นี่ก็จะมีชื่อ Cross เพิ่มเข้ามา แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เห็นชัดก็คือตรงส่วนนี้ที่เดิมนั้นจะเป็นสีสีประมาณสีเดียวกับตัวรถตัวนี้จะทำเป็นสีดำนะครับ piano black ประมาณนั้นเงาๆเพื่อให้รับกับแนวข้างของกระจกนะครับ ไฟท้ายยังเหมือนเดิมนะครับอีกส่วนหนึ่งที่โดดเด่นก็คือด้านล่างนี่แหละ ช่วงนี้นะครับช่วงนี้จะทำใหม่ให้รับกับด้านหน้าที่มีความสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับมีทับทิมด้วยแล้วก็ ไอ้สีดำเนี่ยจะไล่มาจากด้านข้างตัวรถยาวรอบคันเลยเพิ่มความดุดันในความเป็น crossover ของ XPANDER CROSS นะครับ ครับและที่ด้านบนของหลังคานะครับก็จะมีตัว rack หลังคาเพิ่มขึ้นมานะครับในรุ่น XPANDER CROSS ตัวนี้นะครับที่สามารถเราสามารถไปใส่ rack ใส่จักรยานหรือจะขนของก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายอันนี้มีมาให้เลยครับ ครับสำหรับภายในห้องโดยสารของ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังมีหน้าตาที่ เหมือนเดิมนะครับ จุดที่แตกต่างชัดเจนก็คือโทนสีนะครับที่มีการ เรียกว่า ปรับเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเน้นเป็นโทนสีน้ำตาลกับสีดำนะครับ วัสดุนี้ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นพลาสติกไม่ใช่วัสดุแบบบุนุ่มนะครับ ลวดลายที่ทำนี้ก็จะเป็นการ เหมือนการเป็นเป็นทำลายขึ้นมาเลย ไม่ใช่เป็นการเย็บได้จริงนะครับ ก็แต่งานก็จะดู texture อะไรดู เรียกว่า สวยงามเรียบร้อยดีนะครับ แต่เนื้อวัสดุก็ยังคงเป็นพลาสติกอยู่ดีนะครับ พวงมาลัยเนี่ย ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ มีปุ่มด้านซ้ายจะเน้นพวกเครื่องเสียง ด้านขวาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ ควบคุมในการ ความเร็วอัตโนมัติต่างๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากเดิมก็คือตัวหน้าปัดนะครับ ตัวหน้าปัดจะ พอเราเปิด เปิดสวิตช์ขึ้นมาปั๊บ จะมีรูป XPANDER CROSS ขึ้นมาหมุนนะครับ เป็นเพิ่มขึ้นมาเพื่อความสวยงามนะครับ สำหรับในตำแหน่งผู้ขับขี่นี้จุดที่เห็นชัดเจนและรู้สึกได้ว่ามันเกะกะนะครับ ก็คือตัวนี้เบรกมือ ที่รู้สึกว่าได้ออกแบบได้ค่อนข้างยาวมันจะยาวเกินไป ผมว่านะ ยาวเกินไป คืออาจอาจจะไม่ต้องไปถึงกับขนาดว่าเป็นเบรกมือไฟฟ้า เป็นเบรกมือธรรมดาก็ได้ แต่ว่าตำแหน่งการอยู่เนี่ย มันจะเข้ามากับกับตัวแท่นเกียร์เลย แต่ก็ใช้งานสะดวกดีครับ เหมือนเหมือนเราดริฟต์รถเลย ใช้งานถนัดมือดีนะครับ คันเกียร์นี่ก็ถือว่า ผมว่าใช้งานง่ายดีนะ แล้วก็ smooth ดีเวลารูดขึ้นรูดลง เวลาเข้าเกียร์อะไรเงี้ยก็ก็สามารถใช้งานได้ดีนะครับ ตรงนี้ สำหรับ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับ จุดหนึ่งที่รู้สึกว่ามีมาให้น้อยไปสักหน่อยก็คือจุดเชื่อมต่อแล้วก็จุด ชาร์จไฟเงี้ยนะ อันนี้จะเป็นแบบจุด power outlet คือต้องมีตัวแปลงกลมๆ เสียบเข้าไป ไม่สามารถเสียบ ยู เอส บี โดยตรงได้ ด้านหน้าจะมีหนึ่งจุด ตรงกลางนี้จะมีข้างในหนึ่งจุด ข้างหลังตรงนี้ของของผู้โดยสารแถวสองนี้ไม่มี แต่ผู้โดยสารแถวสามจะมีด้านข้างอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ประมาณนี้ครับอ่าอีกจุดหนึ่งนะครับ เป็นวิทยุตัวนี้ ก็สามารถทำงานแล้วก็เชื่อมต่อใช้งานต่างๆบลูทูธหรืออะไรได้ปกตินะครับ แล้วก็แต่ก็หน้าจออาจจะมีขนาดที่เล็กไปหน่อย แล้วก็รูปทรงอาจจะดู ดูธรรมดาไปนิดหนึ่งนะครับ ดูธรรมดาไปนิดหนึ่งนะครับ สำหรับการนั่งการ ตำแหน่งการขับขี่เนี่ยก็ถือว่า กว้างขวางดีนะครับสำหรับผู้ขับขี่กว้างขวางดีตรงช่วงนี้ก็ไม่ไม่ติดหัวเข่านะครับพวงมาลัย พวงมาลัยก็สามารถ ขึ้นลงได้นะครับขึ้นลงได้อะ เข้าออกได้ด้วยนะครับรถบางรุ่น ไม่สามารถดึงเข้าดึงออกนี้ได้นะครับอันนี้ดึงเข้าดึงออก ขึ้นบนลงล่างได้นะครับ ตรงนี้มันจะมีข้อดีสำหรับในการปรับท่านั่งนะครับท่านั่งในการขับขี่ซึ่ง ถือว่ามีความสำคัญมากในการขับรถนะครับ เพราะว่าถ้ามันบางทีปรับแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออก สูงต่ำเงี้ยมันไม่พอนะครับไม่พอสำหรับตัวนี้เป็นระบบแมนนวลทั้งหมดนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับเลื่อนเข้าเลื่อนออก เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะครับแล้วก็ปรับปรับเอน นะครับเป็นแมนนวลทั้งหมดครับ ครับสำหรับห้องโดยสารแถวที่สองนะครับก็ถือว่ามีความกว้างขวางนะครับตำแหน่งเบาะที่เราปรับไว้นี่คือตำแหน่งผมไปลองนั่งแล้วผมก็เลื่อนเบาะไว้นะครับตอนนี้ก็คือพื้นที่จะเหลือพอสมควรเลยนะครับด้านหน้าด้านบนนะครับก็ถือว่ากว้างขวางสุดสบายดีตัวเบาะก็ถือว่านั่งได้ค่อนข้างสบายนะครับเป็นแบบหกสิบ สี่สิบตัวตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่กว่าหน่อยนะครับก็สามารถเลื่อนได้ทั้งคู่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เพื่อให้ข้างหลังสามารถขึ้นลงได้สะดวกนะครับ ตัวนี้จะสามารถพับได้ลงมาได้เป็นที่วางแขน นะครับแต่จะไม่มีที่วางแก้วนะครับก็คือไว้วางแขนอย่างเดียวนะครับ หรือนั่งโดยสารสามารถนั่งได้สามคนเหมือนกันเพราะมี มีเบลต์มาให้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะไม่มีหัวหมอนมาให้นะครับ ที่ด้านหลังนี้ จุดชาร์จไม่มีนะครับไม่มีไม่มีจุดชาร์จแต่ด้านหลังจะมีตัวส่วนของ ส่วนของพัดลมตัวนี้เรียกพัดลมดีกว่าเพราะไม่ใช่แอร์ ตัวนี้จะมีหน้าที่ดูดลมจากด้านหน้ามาด้านด้านหลังเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่แอร์ไม่มีไม่มีแผงคอยล์เย็นคือเป็นพัดลมเฉยๆสามารถปรับความปรับแรงลมได้เลยนะครับสามารถปรับได้เลย ซึ่งก็ก็น่าจะเพียงพอกับการส่งความเย็นไปที่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันอีกทีครับ ครับสำหรับการขึ้นลงในแถวที่สามนะครับก็เพียงแค่ตรงนี้ครับเป็นการยกนี่ครับพับมานะครับแล้วเบาะ จะสามารถพับเด้งขึ้นมาได้ ตรงนี้น้ำหนักก็ถือว่าไม่หนักมากนะครับคุณผู้หญิงก็สามารถใช้งานได้ไม่ยากเย็นนักนะครับก็พอเราพับนี่มาปั๊บมันจะหงายขึ้นไปแล้วเราก็สามารถก้าวขึ้นไปนั่งที่ด้านหลังได้เลย นะครับ สำหรับด้านหลังตรงนี้นะครับก็ นั่งได้นะครับนั่งได้สบายนั่งได้สบายตัวเบาะนะครับตัวเบาะเฉพาะตัวเบาะนะ มันก็มีความกว้างขวางอ่ะเดี๋ยวผมนั่งตรงนี้ให้ดู อ่าตรงนี้ก็จะชิดหน่อยเพราะว่าเบาะตรงนี้เรายังไม่ได้เลื่อน ถ้าจะพูดกันตรงๆก็คือถ้าจะนั่งโดยสารตรงนี้เป็นจริงๆจังนะครับก็ควรจะเลื่อนตัวนี้ เรียกว่าเฉลี่ยพื้นที่กันนะครับก็ควรจะเฉลี่ยพื้นที่กัน เนี่ย ก็จะเฉลี่ยพื้นที่ช่วย ตรงนี้ก็จะสามารถนั่งโดยสารไปด้วยกันได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอาตัวนี้ลงมาตัวนี้ลงมา เอาตัวนี้ลงมานะครับเนี่ยฮะก็สามารถดึงขึ้นมา ก็อย่างที่บอกครับก็ ก็นั่งโดยสารได้นะครับพื้นที่ก็อาจจะคับแคบหน่อยแต่ข้างบนเนี่ย ก็ถือว่า ตรงตำแหน่งที่นั่งเนี่ยเขาจะมีการเว้าใช่ไหมครับมันจะมีการเว้า ตรงส่วนศีรษะเนี่ยก็จะมีพื้นที่ว่างอยู่บ้างนะครับมีพื้นที่ว่างอยู่บ้างก็ เอาเข้าจริงผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการเดินทางระยะสั้นๆนะครับสำหรับผู้ใหญ่แต่ถ้าเป็น เด็กนะครับหรือตัวคนตัวเล็กๆหน่อยนั่งสบายครับใช้งานได้นะครับหรือมันก็คือพับแล้ววางสัมภาระในการเดินทางครับ ครับสำหรับเบาะหลัง ก็จะมีการปรับระดับได้สามระดับนะครับตัวนี้เป็นระดับที่ชันสุดของเขานะครับ ระดับที่สองก็จะได้อีกประมาณขนาดนี้นะครับ ระดับที่สามจะเอนไปเท่านี้นะครับซึ่งถ้านั่งแล้วก็ถือว่า ก็สะดวกสบายพอประมาณนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถปรับนอนได้เพราะว่ามันมีเบาะหลังอยู่นะครับเพราะถ้าปรับไปเยอะกว่านี้คนด้านหลังจะไม่สามารถนั่งโดยสารได้ส่วนเบาะหลังนะครับจะสามารถปรับได้ประมาณหนึ่งระดับนะครับซึ่ง มันก็จะไปชนกับด้านหลังพอดีแล้วถ้าปรับมากพื้นที่เก็บของด้านหลังก็จะลดน้อยลงนะครับซึ่งก็ถือว่าก็ต้องไปจัดการการใช้งานกันเอานะครับว่า ว่าจะเราจะใช้ขนของยังไงหรือเราจะนั่งโดยสารกี่คนซึ่งก็ ก็ลองปรับเปลี่ยนกันดูนะครับ ครับเดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันครับว่าจะมีความกว้างขวางขนาดไหนนะครับเมื่อเราทำการพับเบาะนะครับสามารถเพิ่มพื้นที่ได้อย่างกว้างขวางมากมายเลยนะครับ ตัวประตูนี้ก็สามารถเปิดได้แบบว่า ไม่ไม่ยากเย็นนะครับไม่ถึงกับหนักเพราะว่ามันมีตัวโช้คช่วยนะครับถึงจะไม่เป็นไฟฟ้าแต่มีโช้คช่วยนะครับ การพับเบาะก็ง่ายๆก็แค่ดึงสลักนะครับดึงสลัก ดึงสลักนะครับดึงสลักพับไป นะครับก็พื้นที่ก็จะกว้างขวาง ถือว่า ต้นไม้ หรืออะไรที่มันยาวๆนะครับสามารถวางพาดเข้าไปได้นะครับวางพาดไปได้และอีกจุดหนึ่งนะครับที่ ที่น่าจะเหมาะกับการใช้งานของรถประเภท crossover แบบนี้นะครับก็คือตรงนี้ครับ ตรงนี้สามารถเปิดขึ้นมาได้และมีการแบ่งพื้นที่ไว้เรียบร้อยก็คือสมมุติว่าเราเก็บของรองเท้าอะไรเงี้ยได้ใช่ไหมครับหรืออาจจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดเราไปเที่ยวมีของที่มันเปียกแฉะเราก็สามารถแยกได้เพราะว่ามันจะมีช่องแบ่งและตัวนี้เป็นพลาสติก พลาสติกมันจะไม่เปียกอยู่แล้วนะครับมันก็สามารถช่วยเก็บของและเป็นสัดส่วน สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มีฝาปิดเรียบร้อยนะครับแล้วก็สามารถวางของทับได้อีกทีหนึ่ง อีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็คือ จุดของไว้เครื่องมือนะครับเครื่องมือ ก็จะมีเครื่องมือที่จำเป็นก็ แค่เพียงพอการใช้งาน นะครับการเปลี่ยนล้อหูลาก เวลารถเสียนะครับก็สามารถ เอามาใช้งานแม่แรงก็อยู่นี่นะครับ ก็เรียกว่า กว้างขนาดนี้นะครับก็ถือว่าใช้งานผมว่าน่าจะเหมาะกับการใช้งานของของครอบครัว ที่ไม่ได้ใหญ่มากนักนะครับในการเดินทางในการไปท่องเที่ยวหรือการใช้งาน ใช้ขนของทำงานก็ยังได้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราตามไปดูอีกทีหนึ่งกันว่า เมื่อเวลาที่ต้องขับขี่แล้ว รถคันนี้จะมีสมรรถนะการขับขี่เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ครับและมีอีกจุดหนึ่งที่ XPANDER CROSS นะครับให้มาเรียกว่าน่าจะถูกใจของผู้ใช้รถนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมียางอะไหล่มาให้ที่อยู่ด้านใต้นี้นะครับด้วยการขันที่ด้านบนมีจะมีน็อตขันที่ด้านบนและมันจะห้อยลงมา ตัวยางอะไหล่ของ Xpander นี้ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นล้อแม็กลายเดียวกันกับรถเลยเพราะฉะนั้นเราซื้อ XPANDER CROSS หนึ่งคันเราได้แม็กห้าวงนะครับซึ่งสมัยนี้ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้เป็นแม็กสี่วงกับชุดปะหรือไม่ก็เป็นล้อเดฟตัวเล็กๆนะครับที่ใช้งานแบบว่าชั่วคราวแต่นี้สามารถ ใช้งานได้แทนกันได้เลยเป็นยางไซส์เดียวกันแม็กขนาดเดียวกัน เรียกว่าถ้าเกิดไปยางแตกลมรั่วที่ไหนเนี่ย เราสามารถ เปลี่ยนใส่งานเปลี่ยนขับเปลี่ยนมาใช้งานแล้วก็ขับหล่อๆได้ต่อไปได้เลยครับ สำหรับเครื่องยนต์ของ XPANDER CROSS ตัวนี้นะครับก็ยังคงเหมือนกับรุ่นเดิมนะครับ โดยจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับหนึ่งร้อยห้า แรงม้ากับแรงบิดหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรนะครับโดยมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่ในช่วงที่มาลองขับ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับ สำหรับเส้นทางถนนบ้านเราเป็นที่รู้กันแหละครับว่าทางจะไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยอะไรเนี่ยก็น่าจะเหมาะเข้าทางของ XPANDER CROSS เลยนะครับเพราะว่าเขาทำมาเพื่อให้ออกทางลุยๆนิดๆนะครับแล้วก็ ด้วยตัวรถที่เป็นแนวนี้อยู่แล้วนะครับก็สามารถขับขี่ได้ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ สำหรับในการขับเนี่ย อัตราเร่งของเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรตัวนี้นะครับก็ อัตราเร่งก็ถือว่าให้การตอบสนองพอใช้ได้นะครับอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับกับเกียร์อัตโนมัติ สี่ สปีดนะครับซึ่งก็สามารถถ่ายทอดกำลังได้ ได้ต่อเนื่องพอประมาณนะครับ อาจจะไม่ได้ ราบเรียบนุ่มนวลเหมือนเกียร์ ซี วี ที นะครับแต่ว่าก็จะมีช่วงตัดต่อเกียร์ให้ได้รู้สึก ในการขับนะครับพอพอได้อารมณ์ของการขับขี่รถนะครับซึ่งกับตัวถังที่ถือว่า ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแต่ก็ไม่เล็กนะครับผมว่าก็สามเบาะสามแถว ก็สามารถพา มีอัตราเร่งพาตัวรถวิ่งไปได้ข้างหน้า แบบสบายๆนะครับ ส่วนในเรื่องการขับความคล่องตัวนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวรถใหญ่ๆอย่างนี้นะครับก็ พวงมาลัยเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเบาไม่ได้ว่าเบามาก อยู่น้ำหนักกำลังดีนะครับสามารถควบคุมได้คล่องตัวนะครับ การปรับเปลี่ยนเลนก็ถือว่าให้การตอบสนองได้ค่อนข้างค่อนข้างดีเลยครับ ช่วงล่างของ Xpander เนี่ยก็จะมีการ ปรับมาทางนุ่มๆหนึบๆหน่อยนะครับก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับแข็งนะผมว่าไม่ไม่ถึงกับแข็งมีความนุ่มนวลพอประมาณนะครับมีความนุ่มนวลพอประมาณนะครับ ไม่ได้แตกต่างจากจาก Xpander มากนักนะครับก็เซ็ตมาคล้ายๆกันแต่ว่าแตกต่างกันก็คือเรื่องส่วนสูงของของตัวรถที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเพื่อให้เข้ากับสไตล์ความเป็น XPANDER CROSS นะครับ สำหรับ ช่วงที่เราขับ ใช้งานเนี่ยเท่าที่สังเกตในการใช้งานอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง จะที่เราเห็นป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ก็จะอยู่ประมาณ แปดเก้า ลิตรต่อร้อยกิโลเมตรซึ่งถ้า หารออกมาแล้วก็จะอยู่ประมาณ สักสิบเอ็ดกิโลลิตรประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ประหยัดมากมายอะไรก็คืออยู่ในอยู่ใน อยู่ในระดับที่ธรรมดาธรรมดาใช้งานได้นะครับแต่ถ้าออกออกทางโล่งๆวิ่งทางไกลๆนิ่งๆนะครับคันเร่งนิ่งๆ สิบสาม สิบสี่ น่าจะ เห็นได้ไม่ยากนะครับเห็นได้ไม่ยาก และที่สำคัญคันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะครับสำหรับ พวกอุปกรณ์เบาะนั่งต่างๆเวลาเรานั่งเนี่ย ก็ก็ถือว่าสะดวกสบายดีนะครับก็ถือสะดวกสบายดีในตอนในตอนขับขี่เนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับตอนนี้เราจะมาทดลองศูนย์ถึงร้อยในโหมด D ของ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับไปกันเลยครับ ครับสำหรับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยของ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับจะอยู่ที่ สิบหกจุดสอง วินาทีนะครับศูนย์ถึงร้อยนะครับส่วน ถ้าเป็นตัวเลข แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะอยู่ที่ สิบสี่ วินาทีนะครับ ครับสำหรับ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับบางจังหวะบางช่วงของเส้นทางเราอาจจะเจอทางขรุขระหรือทางฝุ่นทางอะไรเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพอผ่านไปได้ในระดับหนึ่งนะครับซึ่งตัวรถนี้จะมีความสูงมากกว่า ปกติจาก Xpander ธรรมดานะครับทำให้การขับขี่ผ่านเส้นทางที่เป็น ทางลูกรังทางดินทางอะไรเนี่ยค่อนข้างสบายนะครับ ก็อย่างอย่างเนี้ยแล้วเราขับไปเรื่อยๆนะครับทาง ที่มีทางเรียบเนี่ยเขาก็สามารถไปได้ทั้งที่ทางมันมีเนินมีอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงล่างมันมันมัน สูงกว่ารถปกติ ทำให้เรา เดินทางไปเจอเส้นทางแปลกๆเราก็สามารถไปถึงจุดหมายปลายทางของเราได้นะครับ ครับสำหรับ Mitsubishi XPANDER CROSS นะครับหลังจากที่เราไปขับมาแล้วก็ถือว่า ให้การขับขี่ใช้งานที่ใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ก็ ความแตกต่างอย่างที่บอกไปแล้วนะครับระหว่าง XPANDER CROSS ตัวนี้ที่ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ จะ จ่ายเพิ่มจากตัวเดิม Xpander ธรรมดานี่ตัวท็อปอยู่ที่ ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ ก็สิ่งที่ได้มาก็มีความเปลี่ยนแปลงที่ด้านหน้าด้านท้ายชุดแต่งรอบคันนะครับ ภายในก็จะได้รับการตกแต่งโทนสีใหม่นะครับ โดยรวมภาพรวมอุปกรณ์เหมือนเดิมแต่ว่าตกแต่ง สีโทนสีตัวเบาะหุ้มสีเป็นแบบทูโทนนะครับเป็นสีดำกับสีออกน้ำตาลน้ำตาลนะครับ กับความสูงรถที่ได้เพิ่มขึ้นมานะครับรวมถึง ล้อแม็ก ขอบสิบเจ็ดที่มีความสวยงาม ดูสมกับการเป็น crossover นะครับ ก็ ถือว่า ต้องดูแหละครับว่า จะเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่า แม้กระทั่งภายในนะครับที่มีความกว้างขวางแล้วสามารถปรับเปลี่ยนเบาะสามารถพับได้เพิ่มพื้นที่การใช้สอยได้นะครับ รวมถึงอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับ ใช้งานได้นะครับอยู่ในระดับใช้งานได้อย่างที่บอกไปแล้วนะครับอัตราเร่งก็ อาจจะไม่ใช่จุดเด่นนะครับอาจจะไม่ใช่จุดเด่น ก็น่าจะอยู่ที่ประโยชน์การใช้สอยมากกว่าเป็นรถอเนกประสงค์สามารถปรับเปลี่ยนการใช้งาน ได้หลากหลายนะครับเพิ่มพื้นที่การใช้งานจะนั่งโดยสารแบบสามแถวจะพับเบาะเพื่อเก็บของอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถไปเยี่ยมชมตัวจริงของ XPANDER CROSS ได้ที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปลองขับดูครับว่า จะชอบหรือเปล่านะครับว่าเราเหมาะกับการใช้งานของเราหรือเปล่าครับแนะนำให้ไปทดลองขับดูนะครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ AutoThailand ดอท คอม ครับ